หรือว่าเวลาที่มีความรู้สึกตัวในรูปที่นั่ง เราก็ไม่ต้องไปบอกเขาว่ามันเป็น
รูป
รูปนั่งนะอันนี้เราสื่อให้รู้เฉยๆนะเนี่ยปริยัติในของการปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราเวลาเราฟังเข้าใจแล้วเราเอาความเข้าใจตัวนี้ไปใช้ไปเรียนรู้กับสภาวะของเขาเลย
อืม
เวลาที่เขารู้สึกตัวเป็นยังไงแล้วรู้รูปอะไรรูปนั่งรูปนอนรูปยืนรูปเดินหรือรูปเย็นรูปร้อนรูปอ่อนรูปแข็งก็ สภาวะนั่นแหละความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยเขาบอกเรา
อืม
ไม่ใช่เราคอยไปบอกเขาอย่างนี้อย่างนั้นอะไรไม่ใช่ความหมายอันนี้นะนี่คือ ดูแบบดูหนังใบ้
ค่ะ
นะ แต่เมื่อเราเคยพูดเคยบอกเวลารู้สึกตัวในรูปที่นั่งแล้วเราบอกเขาอีกความรู้สึกมีไหม มีคำพูดอะไรออกมาไหม หรือว่าเย็นหรือร้อนเคยบอก ขอได้รู้สึกเย็นหรือร้อนแล้วเราบอกเขาอีกไหม หรือทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนเรารู้สึกแล้วแล้วเราบอกเขามีอีกไหม
อืม
เมื่อก่อนเรามีไหมบอกเขาไหมเนี่ยแล้วต่อมา เราก็เรียนรู้ทั้งสองอย่างที่เราคอยนึกคอยบอกเขาตั้งแต่ทีแรกเริ่มปฏิบัติมา
อืม
จนตอนเนี้ยพอมาฟังเรื่องเราเป็นความรู้สึกตัวที่ไม่ต้องมีคำพูด
ค่ะ
แล้วต่อไป ไอ้บัญญัติตัวเนี้ยเขาขึ้นมาอีกได้นะ แล้วก็มาเรียนรู้เขาอีกแต่อย่าปฏิเสธเขาว่าไอ้นึก ไม่ดีรู้สึกดี คิดนึกปรุงแต่งไม่ดีถ้าไม่คิดนึกปรุงแต่งดีไม่ใช่ความหมายนั้นนะคือต้องเรียนรู้เขา
อืมอืม
ที่เราเคยฝึกเขาไว้ยังไงเช่น ยุบหนอพองหนอพุทโธกำหนดลมหายใจอะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยทำไว้แล้วต่อมา บัญญัติตรงนั้นน่ะ เขามาอีกก็ได้นะเพราะเราเคยฝึกเขาไว้ แต่ไม่ใช่ไล่แห่เขาไปนะไม่เอานะนี่นึกไม่เอานะต้องรู้สึกเท่านั้นนะถึงจะเอาถึงจะดีไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อืม
นึกก็ให้รู้ว่านึกไง
ค่ะ
รู้สึกก็ให้รู้ว่ารู้สึกอย่างนี้ ไม่ปฏิเสธเขาแต่ต้องยอมรับเขาว่าเราเคยฝึกเขาไว้อย่างนี้เขาต้องมาเขาต้องรู้ แต่ต่อมาพอรู้ว่าเขามีการรู้สึกแล้ว แล้วเขามานึกบอกเนี่ยแล้วต่อมาเขาจะรู้เองเราไม่ต้องไปบอกเขาแล้วล่ะเขาบอกเราแล้ว เขารู้สึกแล้วแล้วต่อไปเรื่องคิดนึกเนี่ยเขาก็จะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องใช้อ่ะเขาจะเลิกไปเองโดยอัตโนมัติแบบนี้นะฮะ ไม่ใช่ไปแกอย่ามานะแกต้องไปนะฉันไม่เอาแกแล้วนะ
อืม
ไอ้นึกนี่ไม่ถูกนะอย่าปฏิเสธแบบนั้น ยิ่งปฏิเสธเขายิ่งมาบ่อย
ค่ะ
อ้าวมาอีกแล้วนึกอีกแล้ว
อืม
เราปฏิเสธเนี้ยเดี๋ยวเขาก็มาอีกนั่นแหละแต่ต้องยอมรับว่าเราทำไว้เอง
ค่ะ
เห็นไหมฮะค่อยทำไว้เองมันต้องมา
อืม
แต่มาแล้วจะเอาไปเขาไปไว้ที่ไหนล่ะก็เรียนรู้กับเขา แล้วเราเรียนรู้อีกตรงไม่ต้องนึกไม่ต้องบอกไม่ต้องมีคำพูดอยู่ในใจไม่ต้องบอกอะไรเขาหรอกแล้วเขาก็รู้สึกแล้ว พอเขารู้สึกแล้วเนี่ยนี่คือธรรมชาติของเขา ให้ธรรมชาติเขาสอนเราบ้าง ไม่ใช่เราคอยไปสอนเขาแกคือนี่นะเธอคืออย่างนั้นนะ แล้วบอกเขามากี่ปีแล้วเขาไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าแต่ถ้าความรู้สึกเนี่ยเขาแค่รู้สัมผัสแล้วก็รู้นะสัมผัสแต่ปิ้วๆมินๆหลุดง่ายแค่รู้สึกรู้พอแล้ว
อืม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 
ไม่ต้องไปย้ำไปเตือนจะให้เขารู้ชัดๆรู้นานๆรู้ต่อเนื่องนะ
ค่ะ
ไม่เหมือนกับไอ้ที่เราคอยทำมาคอยมุ่งคอยเพ่งตรงนั้นนะ
อ่า ค่ะ
ตรงเนี้ยแค่รู้พอแล้วถ้าไปทำเพิ่มให้ไกลกว่านั้นก็ได้แต่ว่ามันจะเสียความรู้สึกรู้ ตามธรรมชาติไป
อืมใช
เอาแค่รู้สึกรู้เนี่ยแล้วไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
่
นะ
อืม
มันก็จะไม่เป็นภาระไม่เหนื่อยไม่หนักไม่มึนไม่เครียดไม่มีผลข้างเคียง มันก็จะสบายกว่ากันเยอะ
ใช่ค่ะ
นะ นั้นต้องเรียนรู้ต่อไปเอาต่อไปโยมโบมีอะไรจะสนับสนุนหรือจะ เพิ่มเติม
ไม่มีแล้วพระอาจารย์ก็เป็นเหมือนอย่างที่พูดไปครับสำหรับผมนะ ก็จะเป็นเรื่องโทสะแหละครับที่ว่าเด่นๆของผม แต่หลังจากโทสะเราเริ่มมีสติมากขึ้นเริ่มรู้ทัน ตอนนี้ก็จะมาเจริญ เรื่อง เป็นภาวนาครับเพื่อให้รู้ว่าตอนนี้ วิญญาณเราไปรับรู้อะไร รับรู้อะไร แล้วก็มีสติอยู่ตรงนั้นมันก็วนอยู่แบบนี้ตลอดพระอาจารย์
คือ หลักการของมันมันมีของมันอยู่ไง บอกว่าจริง การเจริญวิปัสสนาเนี่ย การเจริญวิปัสสนาเนี่ยมันมีทั้งศีลสมาธิปัญญาอยู่ในนั้น แต่การเจริญเนี่ยมันมีสองแบบ ที่เรียกว่าสมถยานิกกับวิปัสสนาญาณิก สมถยานิกเนี่ยคือการเจริญสมาธิก่อน แล้วไปเจริญวิปัสสนาทีหลัง เราถึงเรียกว่าสมถยานิกนั้นอย่าสับสนเนี่ยเพราะที่อาจารย์พูดมาถึงว่าวิปัสสนาญาณิกคือมีการเจริญวิปัสสนาเนี่ยก็มีสมาธิอยู่ด้วย ไม่ต้องทำขึ้นมันเกิดจากการที่เราได้รู้ได้เห็นได้รู้สึกอะไรบ่อยๆ ไม่ต้องมันจะสมาธิมันจะเกิดขึ้นที่เราเรียกว่าคณิกสมาธิ แต่ผู้เจริญสมถยานิกเนี่ยคือมันสมถะมาก่อนเนี่ยนะ มันจะเป็นคณิกสมาธิที่มีระดับสูงขึ้นไปอีก คล้ายๆว่าเรามีทุนอยู่อะเรามีทุนอยู่ฉะนั้นพระองค์ถึงตรัสว่า ไอ้สมาธิภิกขเวภาเวถาสมาหิโตยถาภูตังปชานติเนี่ยดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอจงเจริญสมาธิเถิด เพราะบุคคลผู้มีจิตตั้งมั่นน่ะย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริงนี่คือการได้เกียรติของสมถยานิก คือลักษณะเรียนสมถะก่อนนะมันก็ดูอย่างที่โยมพูดไงว่าถ้ามีสมถะคือมีจิตเป็นสมาธิก่อนเนี่ยอารมณ์ที่มากระทบเนี่ยจะแจ่มแจ้งชัดเจน ความรู้สึกก็ไว เพราะอะไรอ่ะ นิวรณ์มันไม่มีไงนิวรณ์มันเบาบางมากนะเบาบางมากฉะนั้นบอกว่าถ้าจะเจริญวิปัสสนาญาณนี้อย่างเดียวก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่
ครับ
คุณต้องวุ่นวายกับอารมณ์ที่มันฟุ้งซ่านเพราะตอนแรกๆเนี่ย มันยากไง คนที่จะอยู่กับอารมณ์ฟุ้งซ่านแล้วเกิดปัญญาได้เนี่ย มันบอกว่า สิ่งเหล่านี้มันกั้นขวางความดี คอยกั้นขวางความดีอยู่เรื่อย ฉะนั้นคนถึงมาเริ่มเจริญสมาธิก่อน แล้วเจริญวิปัสสนาทีหลัง ถ้าเจริญสมาธิก่อนเนี่ยมันจะมี สติที่มั่นคง สติที่มั่นคงที่จะรับรู้สิ่งต่างๆที่มากระทบได้ง่าย นะ ฉะนั้นก็เลือกเอาว่าลักษณะสองอย่างเราจะทำแบบไหนแต่ถ้ามีสมถะมาก่อนคือเรียกว่ามีสมาธิมาก่อนนะอาตมาถือว่าเป็นการได้เปรียบ สามารถที่รับรู้อารมณ์อื่นได้ง่าย เพราะคนถ้าไม่มีนี่นะ จิตใจอันดับแรกก็คือว่าจากบ้านมาเนี่ยจะคิดถึงบ้าน คิดถึงครอบครัวคิดถึงลูกเต้าเนี่ยมันจะอย่างนี้ ฉะนั้นไอ้สิ่งที่ไปรู้ว่าโอ้มันเป็นน้ำฟุ้งธรรมดานะมันเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยมันจะคิดได้ยากไง ลักษณะนี้นะคิดว่าเป็นแบบนั้นนะถ้าเรามีสิ่งต่างๆที่เป็นพื้นฐานอยู่ก่อนแล้วก็ถือว่าได้โชคดีเขาถึงแบ่งเป็นสองอย่างว่าสมถยานิกกับวิปัสสนาญาณิก ว่าเราแต่ว่าจะทำอย่างไร ถ้าจิตเราสบายแล้วนะเรารู้สึกในท่าอาการที่นั่ง แต่ที่บอกท่านอาจารย์บอกว่าไม่ต้องไปท่องมันไม่ท่องอยู่แล้วเพราะเรามีทั้งปริยัติปฏิบัติและวิปัสสนา ปริยัติเนี่ยเรียนรู้และนำไปปฏิบัติแล้วรู้จริงตามหลักของวิปัสสนาคือใช้ปัญญาเห็น นะไม่ใช่ไปนั่งท่องนะนี่รูปนั่งรู้สึกว่ารูปนั่งเราเพียงแต่มีความรู้สึกเข้าไปแต่ในใจเราก็ต้องรู้นะมันเป็นรูปนั่ง <laughs> ในใจเรารู้อยู่นะเพราะไอ้รูปคำว่ารูปเนี่ยมันไปแทนอัตตาตัวตน เราคิดว่าเรานั่งเราคิดว่าเราเห็นเราคิดว่าเราได้ยินเนี่ยมันลักษณะแบบนั้น ฉะนั้นมันเป็นปริยัติเนี่ยต้องเอาไปใช้ก่อน เอาไปใช้ก่อนถ้าไม่ไปใช้ก่อนเราก็ไม่รู้ว่า จะทำยังไง จะเข้าไปรู้สึกมันในลักษณะแบบไหนยังไง ทีนี้ให้เราเลือกให้เราเลือกแต่ถ้าเราเป็นสมถะมาก่อนแล้วเนี่ยเราจะมีความรู้สึกมันสะดวกกว่า จิตใจมันสบายก่อนนะจิตใจสบายก่อน แล้วแต่ว่าเราจะเลือกลักษณะแบบไหนยังไงเพราะอาจารย์ท่านก็เปิดกว้างไง สามารถที่จะเจริญสมถะได้ อย่างเจริญอานาปานสติอย่างที่โยมเจริญกันมาอย่างเนี้ย ก็สามารถเจริญตรงนั้นก็ได้ พอจิตใจสงบสักน้อยหนึ่งที่จริงแล้วดูลมเนี้ยแป๊บเดียวมันก็สงบแล้ว แล้วรับรู้อารมณ์อื่นที่มากระทบได้ง่ายเลยได้เลยไม่ต้องมีไม่ใช่ว่าไปเจริญเป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่ใช่นะเอาแค่ประเดี๋ยวประดาวเพราะคนที่ทำด้วยความชำนาญหรือเคยทำมาแล้วเนี่ยแค่ดูลมหายใจเข้าออกเนี่ยพอรู้สึกถึงลมที่กระทบที่ปลายจมูกเข้ามาเนี่ยมันไม่รู้สึกอย่างอื่นละ มันจะจิตเป็นสงบเป็นสมาธิตอนนี้แหละที่เราสามารถที่จะรับรู้อารมณ์ต่างๆที่มากระทบได้ง่าย อย่างนั้นความรู้สึกมันก็จะชัดเจนความรู้สึกก็จะชัดเจนนะเนี่ยลักษณะเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
กลับมาที่โยมยุ้ยขี่ว่าฟังแล้วสงสัยไม่เข้าใจ
มีใครสงสัยไหม
มาต้องสอบถามความเข้าใจว่าฟังแล้วเข้าใจยังไงเอาใหม่
จะได้ทำให้ถูกต้องทำให้ถูกต้องนะ
ใช่ ฟังแล้วยังสงสัยไม่เข้าใจเรื่องสมถะภาวนากับวิปัสสนาภาวนาตรงไหน
ก็ จากที่เข้าใจเมื่อสักครู่ก็คือ ตอนที่เราพอเรารู้ ปัจจุบันอารมณ์นะคะที่มากระทบแล้วเราไปช่วงแรกเรากำหนดเนี่ยแต่พอสุดท้ายเราไม่ต้องกำหนดแล้วเราแค่ไปรู้อะค่ะ
คำว่ากำหนดตรงนี้คือมีคำพูดไหม
คือโยมยังติดว่าช่วงแรกยังมีบริกรรมแต่ว่าจริงๆพอไปถึงจุดหนึ่งอะค่ะเราก็ไม่ต้องบริกรรมอะค่ะ
ใช่ คือคำว่ากำหนดกับบริกรรมความหมายอย่างเดียวกันนะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะไม่ต้องไปกำหนดแล้วแต่ว่าเรารู้ว่าเราไปรู้อยู่แล้วเราก็กลับมาทีนี้ถ้ากลับมาแล้วเนี่ยเราก็มาดูที่ลมหายใจที่เข้าออกที่ปลายจมูก
แล้วพอมารู้ลมหายใจนี่เราต้อง คิดเอาอะไรก่อนไหมว่าจะมาดูมารู้ตรงนี้ ตั้งใจไหมตัวนั้นมีไหม
ก็
หรือเขามารู้เอง
เขามาดูเองอะค่ะค่ะ
แต่เมื่อก่อนนี้อาจจะ
เมื่อก่อนมันอาจจะค่อนข้างเพ่งแล้วอึดอัด
ตั้งใจตัวนั้น
ใช่
แต่ต่อมาเราไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เพ่ง
ค่ะ
แต่เขามารู้สึกเอง
เจ้าค่ะ
เหมือนกับลมพัดมาก็รู้สึกเย็นหรือร้อน
ค่ะ
นะ
คือเราก็รู้ว่าแบบมีสัมผัสอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแล้วกันนั้น แค่ไปสัมผัสเย็นหรือร้อนอ่อนหรือแข็ง
ค่ะ
ตึงหรือไหวแค่นั้นฮะโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อนล่วงหน้า
เจ้าค่ะ ค่ะ
แล้วพอรู้แล้วก็ผ่านไป นะฮะ
เจ้าค่ะ
ไม่ได้ไปเอาเขาไว้ให้อยู่นานๆชัดๆอะไรก็ไม่มี
ค่ะ
นะแค่สัมผัสแล้วรู้พอ
เจ้าค่ะ
นะ แต่ไม่ต้องใช้คำว่ากำหนด ไม่ต้องเพ่ง
ค่ะ
ไม่ต้องไปโฟกัสไว้ที่ใดที่หนึ่ง ไม่ต้องควบคุมตรงนั้น อันนี้ให้ธรรมชาติเขาสอนเราแล้วแต่เขารู้
ค่ะ
มีความต่างกันอยู่สองอย่างนะถ้าเราตั้งใจจะให้เขารู้ เราจะต้องมีจุด โฟกัสที่ใดที่หนึ่งแล้วก็ตั้งใจตั้งท่าที่จะดูตรงนั้น เช่นจะรู้ลมหายใจก็จะตั้งไปตรงนั้นเฉพาะที่ตรงนั้นนะฮะ อันนี้เป็นกรณีศึกษานะ
ค่ะ
แต่การที่เขามารู้เองก็รู้ที่ลมหายใจตรงนั้นเหมือนกัน
ค่ะแต่กลับมา
แต่ลมหายใจตรงเนี้ย เรารู้เฉพาะที่กระทบลมหายใจเข้าออกเท่านั้นนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไปเข้ายาวออกยาวนะ
ค่ะ
ก็รู้ความหมายตรงนั้น
เจ้าค่ะ
แล้วก็เวลาต่อมาเช่นเขาไม่ได้รู้ลมหายใจมารู้กายที่ลมพัดมาเย็น หรือร้อนอ่อนหรือแข็งหรือมารู้กายที่กำลังนั่ง มันมีการคิดนึกปรุงแต่งตั้งท่าอะไรตัวนี้ไว้ไหมเคยเห็นตัวนี้ไหม
อืมไม่นะคะก็แล้วแต่ว่าแต่ละช่วงเราไปรู้ตรงไหนอะค่ะ
แล้วแต่เขารู้ใช่ไหม
แล้วแต่เขารู้อะค่ะ
กับอีตรงที่แล้วแต่เราให้เขารู้ที่อาตมาถามเมื่อกี้เนี่ยคือแล้วแต่เราตั้งใจจะให้เขารู้
อืม
กับอีตอนที่เราไม่ได้ตั้งใจแล้วแต่เขารู้แล้วแต่อารมณ์ไหนโชว์
ค่ะ
ขึ้นมาเสนอขึ้นมาแล้วก็รู้ตรงนั้น
เจ้าค่ะ
ต้องเอาอันหลังนี่นะให้ธรรมชาติเขาแสดงเสนอโชว์ขึ้นมาแล้วก็รู้
น่าจะเป็นอันหลัง เจ้าค่ะ
ไม่มีก่อนหน้านั้นไม่ได้คิดอะไรไว้ล่วงหน้านะแต่รู้เฉพาะหน้าแล้วแต่รู้ได้ นะ แม้อิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยก็เหมือนกันนะ แล้วแต่เขามีแล้วเขารู้ได้ แล้วก็ความรู้สึกตัวที่เป็นความเพียรสติสัมปชัญญะมารู้ได้ เห็นไหม และทีนี้ถ้าพูดถึงขณะที่เขากำลังรู้ มีเห็นโยมถามว่าเรื่องของปัญญาหรือความรู้สึกตัวนะ ความรู้สึกตัวก็คือความเพียรสติสัมปชัญญะที่รวมเรียกว่าความรู้สึกตัวเนี่ย เช่นมารู้สึกตัวในกายหรือรูปที่กำลังนั่ง ลองดูนะฮะความรู้สึกตัวคือเป็นนามธรรม แล้วมารู้กายที่กำลังนั่ง นั่งท่าไหนอันนี้ฮะ บาลี สติปัฏฐานสูตรท่านบอกว่ายถายถาวาปนัสสะกายโยปนิหิโตโหติตถาตถานังปชานาติ